ละครสั้น Roblox จากตัวละคร Roblox พี เอฟ ซี วันนี้หม่ามี้ขออนุญาตใช้ตัวละครที่ สาม คนนี้นะคะ ละครสั้น Roblox ตอนเมื่อครัวไม่ใช่ที่ของฉัน ณ ห้องครัวเล็กๆ ในบ้านต้น
เม บูม มาช่วยกันหน่อย ครัวไฟไหม้หรือเปล่าไม่รู้แต่ควันนี่เหมือนข้างบ้านรมควันหมูปิ้ง
โอ้ยต้น นี่ครัวหรือซาวน่า ฉันหายใจแล้วเหมือนกำลังกินควันเฟรีย
ใจเย็นๆค่ะทุกคน ถ้าควันสีขาว แปลว่าไฟยังไม่ลาม แต่ถ้าควันสีดำ แปลว่าเพื่อนแอคามฟริยากำลังทำอะไรพังๆอยู่แน่นอน
ก็แค่จะอุ่นกับข้าวเมื่อวานไง แล้วไมโครเวฟมันร้องปิ๊บยาวมาก ฉันเลยตกใจจะหยุดแต่ไปกดปุ่มเพิ่มเวลาแทน
โอ้ my god ต้น แกอุ่นอาหารหรือพยายามติดต่อมนุษย์ต่างดาว
ตอนนี้ควันออกขนาดนี้ ฉันว่าเอาออกมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวอาหารกลายเป็นถ่าน
ออกไม่ได้ มือฉันร้อน ผ้าจับของก็หาไม่เจอ
นี่ ใช้ผ้านี่สิ อย่าบอกนะว่าแกจะใช้เสื้อยืดตัวเองเช็ด
ฉันก็คิดอยู่
หยุด ความคิดนั้นนางเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห นี่กับข้าวเหรอ หรืองานศิลปะขวัญพ่น
ฉันทำดีที่สุดแล้วนะ
ต้นข้าวผัดแกดำขนาดนี้เอาไปตั้งโชว์ในพิพิธภัณฑ์ อาหารที่หายสาบสูญได้อะ
ก็ยังดีนะ ที่บ้านไม่ไหม้ทั้งหลัง
ฉันแค่จะทำอาหารให้แม่กินนะ แกจะกลับบ้านคืนนี้
อ้าวทำไมไม่บอก ถ้าจะทำอาหารโชว์แม่แกควรเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆ เช่นใช้บริการร้านอาหาร ห้าห้าห้า
หรือใช้ฝีมือฉัน ชีวิตฉันอยู่ด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ระดับเทพเลยนะจ๊ะ
ไม่เอา ฉันอยากทำเอง แม่จะได้ภูมิใจในตัวฉันสักที
เอ้าก็ได้ เดี๋ยวช่วยๆกัน แต่เราต้องทำเมนูที่ต้นไม่สามารถพังได้ แม้จะพยายามพังก็ตาม
งั้นทำไข่เจียวกัน
เอาดิ ง่ายสุดๆ เอ้า แตกแล้ว
ดีแล้วต้น เราต้องการให้มันแตกเพื่อจะได้เป็นไข่เจียว
อ้าว จริงด้วย
เอาใส่น้ำปลา ใส่ต้นหอมตีต่อเลย
ตีเบาๆ หรือแรงๆ
แรงพอๆกับเวลานาย หาตังค์ไม่เจออาจารย์ในกระเป๋าอาจารย์
เฮ้ย ต้น นี่ไข่เจียวใช่ไหมไม่ใช่ ไข่ศิลปะศาสตร์สี นะ โทษโทษ ไม่ได้ตั้งใจ
พอร้อนก็เทลง ไปนะ ช้าๆ
ได้
วาก ร้อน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  ต้น แกเป็นคนหรือเป็นวิญญาณความซุ่มซ่าม
โทษจริง คราวนี้จะใจเย็นละ
โอ้โห สีสวยนะเนี้ย เหมือนเมฆทองยามเช้า
ฉันว่ามันเหมือนแพนเค้กที่โดนอัดด้วยความดันสูงมากกว่า แต่ช่างเถอะกินได้ก็ดีแล้ว
เย้ อย่างน้อยมันก็ไม่ไม่เหมือนกับข้าวเมื่อกี้
อ่ะ นี่กล่องแพ็คอย่างดี เตรียมให้แม่นายนะ
แม่นายต้องภูมิใจแน่ อย่างน้อยก็ตรง ความพยายาม ฮ่าฮ่าฮ่า
ขอบใจมากเพื่อนทั้งสอง ฉันสัญญาว่าครั้งหน้า
หยุดก่อน อย่าสัญญาอะไรที่เกี่ยวกับครัว
ใช่แล้ว เพื่อความปลอดภัย ของมวลมนุษยชาติ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค งั้นสัญญาว่าจะเลี้ยงชานมทั้งคู่แทน
โอ้ย
โอ้ย
แบบนี้ค่อยดีหน่อย
แบบนี้ค่อยดีหน่อย
ฮ่าฮ่า
ฮ่า
ห้าห้า
ฮ่า
ฮ่าฮ่า
ห้า